เขาเป็นพนักงานของฉัน แล้วเรื่องก็เกิดในงานเลี้ยงของบริษัทของเราด้วย
เมย์ก็แค่ขอค้นตัว
แล้วทำไมถึงมั่นใจว่าเป็นเรนนี่ทำไมคุณไม่ลองค้นคนที่โต๊ะของคุณดูก่อนล่ะ
แหมคุณกระจง
จงรักค่ะ
ค่ะคุณจงรัก คือโต๊ะเมย์เนี่ยมีแต่คนมีระดับ ก็คงไม่มีใครออกไปหรอกค่ะ
จริงค่ะนี่รับรอง
ใช่ค่ะคุณป้า ลองดูสิคะโต๊ะเราเนี่ยมีใครน่าสงสัยบ้างมีเงินมีทองรวยๆกันทั้งนั้น
ฉันก็มี ถึงจะไม่ได้เยอะแบบพวกคุณ
แก แกดูสิ มั่นใจดีจังเลยนะ เอางี้ไหมล่ะ ถ้าฉันจับได้ว่าเงินของฉันอยู่ที่ใคร ฉันจะตบคนนั้น
ว่าไงหล่อนจะพูดว่าอะไร คนเลยทำไม
เดี๋ยวครับ ถ้าเรื่องรวยจนอย่าเอามาตัดสินใครเลยนะครับ ถ้าจะค้น ก็ค้นทุกคนที่อยู่ที่นี่ ค้นผมก่อนเลยก็ได้ครับ
ถูกอย่างที่เจ้าไตรมันพูด ถ้าจะค้นก็ค้นให้หมดทุกคนนี่แหละ
ใช่ค่ะโอป้าพร้อมแล้วค่ะค้นได้เลยค่ะโอป้า ค้นเลยค่ะ
ก็ค้นเลยสิครับคุณเมย์ จริงๆเริ่มจากไอ้อาทิตย์ก่อนก็ได้นะ ก็นั่งใกล้ๆคุณเหมือนกันนี่
ใช่ค่ะจะทำอะไรก็รีบทำสิคะได้หิวแล้วนะคะ
ใช่เสียเวลานะครับ
ค่ะ ค้นก็ได้ค่ะ นาดาช่วยฉันค้นหน่อยนะ
ได้
พี่นีช่วยด้วยนะคะ
เจ๊ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ค้นคุณอาทิตย์ก่อนเลย
ครับเชิญค่ะคุณอาทิตย์
หันหลังค่ะ เจ๊ รองเท้าอ่ะ
เออรองเท้าด้วยค่ะถอดรองเท้าแล้วก็พลิกฝ่าเท้าดูหน่อยค่ะ โอเคเผื่อซ่อนไว้ในฝ่าเท้าค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ไปสิคะไตร รองเท้าอ่ะรองเท้าด้วย
รองเท้าด้วยค่ะคุณไตรค่ะพลิกฝ่าเท้าค่ะ อืม
ไม่เจอเหรอครับงั้นก็คนฝั่งนี้ก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ เรนนี่ ฉันขอค้นเธอหน่อย
มาก่อนเลยค่ะ ถอดรองเท้าด้วยค่ะ
ข้างหลังสิคะ
โอเค ไหนดูสิคะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
กางแขนด้วยค่ะ คนเลยค่ะ
ตอน
หลัง ไหนเธอด้วย
อะไรอีกอะ
มานี่เลย
ถอดรองเท้าด้วยค่ะไหนดูสิคะพลิกฝ่าเท้าขึ้นมาค่ะ
หัน
โอเค
คนเลยคนเลย นี่มันหายไปไหนวะ
ไม่รู้ฉันใส่ไปแล้วนะ
แน่ใจว่าใส่ถูกคน
แน่ใจ
ไม่มีวะเนี่ย
ว่าไง มีไหมล่ะ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวสิ ยังค้นไม่หมดเลย
หมดแล้วค่ะ
กระเป๋าพวกเธอน่ะ ค้นหรือยัง
โอ้ยคุณตาคะนี่เล่นมุกอะไรคะ เมย์เนี่ยนะจะขโมยเงินของตัวเอง
อ้าวเพื่อความยุติธรรมมันก็ต้องค้นทุกคนสิคะ
ค่ะคุณกระจง ค่ะคุณจงรัก ไปนะดา ค้นเลย ดูสิ ไม่มีไม่มีเลยกระเป๋าเล็กแค่นี้
อาทิตย์ดูนะคะเป็นพยานค่ะไม่มีนะคะกระเป๋าเจ๊
ไม่มีค่ะ คนบ้าอะไรคะจะขโมยเงินตัวเอง นี่ ไปเธอไปดู
อุ้ย คนเจอแล้วใช่ไหมนั่นน่ะ
ฉันไม่ได้ทำนะฉันไม่ได้ทำตายแล้วนี่คงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ
เดี๋ยวสิคะคุณเมย์ คุณเมย์บอกเองนี่คะ ว่าถ้าเจอตังค์ที่ใครเนี่ย จะตบหน้าคนนั้น อ้าวว่ายังไง จะผิดคำพูดเหรอ มาเดี๋ยวฉันจะตบเอง
ไม่ต้อง ฉันจัดการเอง ดา ครั้งเดียวนะ ไม่เจ็บ ทีเดียว
อืม